เพื่อคนพิการจะอยู่กับผมพจน์โพสีนะครับ แล้วก็น้องบิวนะครับที่อยู่ข้างๆนี้นะครับนางของปรารถนารังสีทองถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ ช่วงแรกที่ผ่านไปเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงเก่งนะสามารถที่จะมีชีวิตอยู่บนล้อได้นะครับ ก็คือมนุษย์ล้อและเธอไปท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะเป็นเรื่องราวดีๆ ที่นำเสนอไปแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันก่อนจะไปเรื่องอื่นๆนั้น ขอไปที่เรื่องของ คนที่ยังไม่มีงานทำนะ แต่เป็นคนพิการ ทางสำนักงานธนานุเคราะห์รับสมัคร การจ้างเหมาบริการบุคลากรนะครับ บุคคลภายนอกก็คือเป็นคนพิการ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานส่วนเลขานุการ คุณสมบัตินะครับ เฉพาะตำแหน่งนะครับ กรณีระดับต่ำกว่าปริญญาตรี มีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพก็คือปวช หรือเทียบเท่าไม่ต่ำกว่านี้นะครับ อัตราค่าจ้างเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนกรณีระดับปริญญาตรีนะครับ หรือคุณวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชานะครับ อัตราค่าจ้างไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถที่จะ สมัครได้นะครับ ตั้งแต่วัน นี้นะฮะ ตั้งแต่นี้เลยนะครับ ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ นะ หรือว่าจนกว่าที่จะมีผู้สมัครและเขาเลือกผู้สมัครที่เหมาะสมแล้วนะครับ นะสามารถติดต่อได้ที่ไหนนะครับ ที่นี่แหละครับนะสำนักงานธนานุเคราะห์กรมพัฒนาสังคมและความและสวัสดิการนะครับนะนี่สำนักงานธนานุเคราะห์ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ หมายเลขโทรศัพท์อยู่ข้างใต้เนี่ยนะครับ ศูนย์สอง ครับ สองแปดหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือ ศูนย์สอง สองแปดหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งสาม นะครับ ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งสองสอง นะครับ นี่เป็น ข่าวดีสำหรับคนพิการที่ต้องการหางานทำนะครับนะ